มาดูกันทุกคน เหมือนหน้าผู้
หวานแนวไหนมันนั่น หวาน หวานตาเหล่นี่
ใช่ หวานตาเหล่
ท้องมันบ่ทันได้เขีย
แมวน้อยชอบกัด
เนี่ยมันไม่แน่นไม่เนินเลย
มีแมวน้อยตัวหนึ่งชอบกัดคนมาก ใครมาใกล้ก็จัดการ ใครทำอะไรให้ไม่พอใจก็จัดการ แต่แมวน้อยไม่ได้กัดแรง แค่กัดเบาๆ แต่คนก็เจ็บ คนจึงดุแมวน้อยและไม่เล่นกับแมวน้อย แมวน้อยจึงเสียใจมาก แมวน้อยจึงค่อยๆ เรียนรู้และเลิกที่จะกัดคน
น้ำลายแตก
คนเห็นว่าแมวน้อยเลิกกัดแล้วก็ลูบหัวแล้วก็กลับมาเล่นกับแมวน้อยเหมือนเดิม
กินแล้ว
แมวน้อยชอบกัดคน
คนดูสิคะ หน้าช้ำในไปหมดเลยค่ะ จะทารองพื้นก็ไม่ได้ มันเจ็บไปหมด ทั้งใต้ตา เบ้าตา บริเวณหัวคิ้ว หรือว่ามุมปาก
น้ำลายแตกตาม
คัน กินข้าวหมดยัง